ยกระบัดว่า
ครับ พ่อโคหนูได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ย โคหนูแบบหอมๆเสิร์ฟผักนั่งตู้ดิสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมาคิดหลอครับพี่น้องนี่ หลอแกะ ทักทายสบายดีครับพี่น้องทุกคู่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับมื้อนี้ พอดีหัวหน้าพูนชัยเพิ่นโทรศัพท์มาว่า มาเอ็ด โคหนูเสือนางต่อครับพี่น้อง ไปลุ้นเดียวครับพี่น้อง อยู่ทะเลทราย .com พุ่นละครับพี่น้องเอาพาเบิ้งวิวซะก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ้งว่าน้ำอยู่อ่างเฮา เต็มระบอกครับสวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับ ห่างหายไปนานครับคิดถึง FC ทุกท่าน ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด ทะเลทราย .com แล้วครับพี่น้องไป ว่าเพิ่นได้เพลอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ มีเด็ดบั้งไฟครับช่วงนี้ เห็นน้ำไห้น้ำหน้า ว่ากะได้เนื้อแซ่บก็สู้เดี๋ยวไม่อยู่เฮ็ดกินครับพี่น้องครับ
มอเลย
ครับ
เดี๋ยว
มาฮอดกะ
ตัวมอเรา
พบอาหารชั้นสูงเลยครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ครับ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 สวัสดีครับ ครับ
กำลังพาเดี๋ยวแกะนางตัวครับพี่น้อง วันนี้เพิ่นได้เมนูโคเสือหนูเด้ อยู่ทะเลทราย .com โอ้หัวหน้าแดน โคเรือสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอยู่ดีเมียง
ไอ้โคหนูบ่ โอ้
โอ้หนูไปเจอ
เสือโมงบ่
มองมาถือมอง้กัดเขา
โอ นี่แม่ กัดเข้าบ่ กัดเข้าซับเฮาเนาะ อ้าวน้อง
หิมกล้องโอ้ยกัดเขา
นั่นหัวหน้าดูนมือกำลังตำเจียว
เขา
<laughs> มันต้องตำเร็วกว่านี้ได้
นี่ทำนี่แล้ว
<laughs> บ่งบ่ถึงเรือบางอย่างเอ็ดพ่อแบบซ้ำนี้
เอาสำเนี่ย
<laughs> ต้องเอาไว้กว่านี้เด้ เออ
ติดเลย
เอาเม็ดซ้ำนี้มีผ่านเด้
เจ๊ก
ทำไมกูรู้ดวกทำมึงบ่
ติดเหลืองได้นี่
<laughs> เอ็ดซ้ำนี้มีผ่านเด้
เป็นบ้างย่านๆบ่เคย
โอ้ เอามาเสียหัวหน้าตัว
โอ้ย
เอามา
มันเป็นอะไรอันนี้คือเว้าสาแถมมันเป็นอะไรมันดำหน้าไม่ทันแล้วหรือว่าอะไร
เบิดจ้า หาแซมหาแซมนั่งแซม
แซมหรือดำ
แซม
ฮะ
แซม
แล้วตีว่าเหลือเฮือหนึงนะ
แล้วไหล
โอ้
น่าจะดินชื่อเด่น
บ่ มีป่งเลยเนาะแค่มีกุดเจือนเอาแดนผู้อื่น
ยอด
เออ
ถือว่าเหมาะ
นะพี่น้อง
เอาบ่อยู่บ่ก็บี
อีกกำลังเอ็ดโคหนู
เอ็ดหูเรื่องเนี่ยมีเอา
ก็
หูหน่อยอยู่ได้พัน
พอดีพาเดี๋ยวไปซื้อโม่งครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายเบิ่งมันมืด ฮะน่ะเสื้อกงอันนี้นะดักเอานี่ เสื้อกงแน่เสื้อโม่งแน่พี่น้องเอ้ย
น่าเอา เบอร์ที่พูดผมสิเกอร์อยู่บ่
เอา เอาโมงเลยนะนะมโมง เอาลูกเขาลำ
ตะเล้งตะเล้ง
ตะเล้ง
ครับ ปิงเนื้อแห้งครับพี่น้องปิงเนื้อแห้งแดดเดียวโอ้หลายแดดแล้ว วันนี้
ผสมบ่
ได้หลายแนวได้ครับแนวกินมื้อนี้
แดดเดียวแต่หลายมื้อ
และแดดเดียวหลายมื้อครับพี่น้องโว้พิษครับ
นะ
กำลังซื้อไม่ปิ้งอยู่พี่น้อง
หาอยู่หา
แดดก็กำลัง ไม่มีแม้น ไฟกำลังเฮืองว่าแบบว่าไปฮอดแดด
ต้องห้อย
หาอยู่หากิน
เสือปิงเสือปิง
พี่น้องเฮาเนาะ พอเยอะเข้ามาเด้อมากินน้ำเดียว
มันเก่ามัน
เขาบ่
มันแหกภาษาแหกภาษา
แล้วกินยาเด้
ยาเลย
ยาพอได้เนี่ย
พักกับบ้าเว้ย
ลูกเลย
เจ็บแขนกินเหล้ามาไปละ
นี่นี่หนีซีดลวกซีดเลย
มีเหล้าอยาก
เรา
เด็กเขาจะเห็นเขาแห้งเด้
บาทนี้มึงเนี่ย น้ำมันจวดๆเลยบัดนี้
เนื้อหมูเลย
เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมูเนี่ย
หมูเจอ
เนื้อหมูครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวถามว่าเนื้อหมูเนื้อหมู
หอมหอมเลย หมูมื้อนั้นละหมูน้องหมูที่เอ็ดโคมื้อนั้นละ
หมู
เออเนื้อหมูเลยโอ้ พี่น้องถามหาได้ว่าเนื้อหมูเหรอ
หมู
ฉลองหัวหน้าญาติดำหน้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ว่าดำหน้าแล้วเพิ่นกะหาเรื่องกิน
โอ้เสี่ยวมาก
เสียมันเอา
นี่เห็นหลายมัน สวัสดีแล้ว เอาแล้วบาดเราแล้ว
โอ้ ฟังเสียงฟัก <laughs> ส่งไวแท้
ข้าวเดียว
เสียงฟักพิลึกจ้ะวะ
เสียงฟักลาบคือเดียว แล้วย่ำเอากับข้าวเดียว
มา
ใจไอ้รถ
โอ้ ได้บ่เร็วนะ ได้ผักเหรอ
ไอ้ตู้เสิร์ช
คนต่อบ่
ต่อครับผม
โอ้ ได้ไฟตู้มาเลยเนาะ
เอาแค่นั้น
เสี่ยว
อะไรอะ
เสี่ยวบ้านเรางามครับ สวัสดีครับ เสี่ยว
ใช้คำสุภาพ
สวัสดี สวัสดี ครับ
พ่อใช้คำสุภาพเนี่ย ผักนางตู่แล้วก็มาใส่คั่วนางต่อ
เออ ผักข้างใน ผักที่ของรถสามรถมัน
เติมถ่านก่อนพี่น้อง เติมถ่านในโคนางต่อเสือหนูก่อน
น้ำมันคือคน
อึ๊บ
นี่โหระพามาเถอะ นี่โหระพามาเถอะ
โหระพาเนี่ย
คนละอย่างเลย
ข้อมานี้แล้วไงนี่ มันได้โหระพาคงได้เงินสด
หอมมีเห็นเลย
มือโหระพาไอ้นี่
จะปลูกเครือเดียวได้
โหระพาเนี่ย
คือ
เอามาใส่เนื้อย่าง
อีหลีอีหลีนาย มันเลยได้ 4 โมงติดมานิดนึง
คือหอมโหระพา
อีหลีอีหลี เนี่ย พ่อไอ้นี่
เครือเดียวก็เป็นเริ่มกลายพันธุ์
โหระพานี่แห้งครับอีหลีเลย
โหระพาเบอร์เดียวขึ้นเลย
มันเสื่องอย่างนั้นมันเป็นโหระพา
เป็นเบิดมอหมดแล้ว
ไปเอาเบอร์บ้านแล้วบักจ้อย
มันไม่ลืมเลยกินดองเนี่ย คือหมอก่อยคุยหม้อเนี่ยซุ่ม
เอาไปย่า
ซิมไปย่าเลย
สามท่านบ่
ย่าแหละ ย่าแล้ว เฮากระท่อมซิมเลยเนี่ย
พักยังไงเนี่ยครับ
ไปเลย ยาดอง
เด้อ
เอาไม่
ปีแก้วเราจากตัวนั้นน่ะ
ซุ่มน้ำกินนะ
ซุ่มกินแล้วบ่ เอาลูกกินผักแล้วติ
ผักอะไร
ผักต่อเหรอ
ตอนนี้แล้ว
เออ เดี๋ยวเอานี่เธอสั่ง เอาไหม เอาก่อนไหม
มันเมามาก เช้านี่ไปมั่งของเฮาอยู่ในห้อง มีผู้กินบ่
เพิ่งมอผมยอมเลย นี่แหละเสื้อนั่งตัวอีกได้บาทนี่
โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ไฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หน้าดูนมันลังผ้าฟืนจะปกๆ อยู่
สองมื้อนี่บ่ได้ไปอยู่ แต่ว่ามันมีเวลาเขามา มื้อมามื้อคืนหรือมาก่อนไหนหรือว่า
คั่วอยู่ตรงไฟ
ต้องโคไอ้ไฟแห้ง ไหม้หม้อจักหน่อยหอมๆ พี่น้องเอ้ย
กันเฮามา
ไปบนดิโก้
มันหูจักกันได้ค่ะเฮาบ่อยู่นะ
ไม่ขันว่าไปของไปเขาบอกมา
เฮ็ดกอกไม่เฮ็ดกอกไม่มันก็จะเกี่ยว มีแต่ไปเบ้า
เนี่ย
ง่ายโทรศัพท์เหรอ
ของเฮาบ่บักแม่นแต่เก่า
ออก เพชรผงเหล็กดีๆตัวมันนั่น เป็นแพงเลย เฮ็ดกอกมือมัน
ใส่หนูเหย้าเป็นกิโลได้พี่น้อง
ใหญ่เลยนี่มันเหี้ย
พี่น้อง 30นาทีผ่านไปบัดนี้กะโอ้น้ำแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พูดนะ
แล้วบึ้มเลย
หอมหุยๆแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ตื้มน้ำเลยก็
บาทนี้ก็ได้ตื้มน้ำอีกได้พี่น้องพอน้ำแห้งแล้วก็ตื้มน้ำเด้
คือจังแม่นแน่มัน
ตื้มน้ำแล้วก็ได้การซิมได้พี่น้อง
ตั้ง
ต้องซิมเด้
หมาย
หัวหน้าดุลไปเลย
ยกระบัดว่า
ครับ พ่อโคหนูได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ย โคหนูแบบหอมๆแล้วก็เอานั่งต้อลงเลยพี่น้องเอ้ย
มักแก่ๆไว้
เอานั่งต้อลงหม้อเลยบาทนี้ โคนั่งต้อเสื้อ หนูพี่น้องเสื้อหนูพุก
มาอยู่ของกินพี่น้องเอ้ยซุ่มห่อนะ
ช่วงนี้วางเว้นจากการเอ็ดบังไฟพี่น้อง เฮากะ
อยู่กิน
มาตุ้มมาโฮมเดียวหมู่พวกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำเดียวครับพี่น้อง อยู่
เอากะเขารุ่นพระรามเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยเขารุ่นแห้งนะเขารุ่นแห้ง
หม้อบัมเลยหัวนะ
เขารุ่นแห้งนางต้อมันแตะเขารุ่นสำนีพ่อเฮา
แล้ววันนี้อยู่ทะเลทราย .com ของหัวหน้าพุ่นไส้เพิ่นหมู่พวกเข้ากับมาหลายพี่น้องมื้อนี้
แข็งๆจังเลยแต่ก่อน
พอแล้ววิแล้วงานแล้วเอ้า ต่อไปกะ มาท่าซิมน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ โคอีจักประมาณ30นาทีครับ
ใหญ่เลย
พี่น้อง30นาทีผ่านไปบัดนี้กะโอ้น้ำแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พูดนะ
แล้วบึ้มเลย
หอมหุยๆแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้
ตื้มน้ำเลยก็
บาทนี้ก็ได้ตื้มน้ำอีกได้พี่น้องพ่อน้ำแห้งแล้วก็ตื้มน้ำเด้
คือจังแม่นแน่
ตื้มน้ำแล้วก็ได้การซิมเลยพี่น้อง
ตั้ง
ต้องซิมเด้ หัวหน้าดุลไปเลย ตื้มน้ำได้บัดนี้
หาง
โหเจอรักกะแนวลืมมีได้ค่ามีได้คือพักนั่งตู้ เสื้อพักนั่งตู้ได้พี่น้องพักนั่งตู้ พักนั่งตู้พี่น้องเอ้ย แค่นเสื้อพักนี่คล่องถ้ากินแล้วพี่น้อง ต่อไปก็เป็นการซิมไล่หัวเด้ทุกคนต้องซิมเด้
2 นาที2 นาที
อีก2นาทีพอดีพักโยกความหอมก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย หอมพักนั่งตู้
อ๋อ หอมครับแต่ว่า
พักนายกพี่น้องเอ้ยพักนายก
200 ล้าน
ไล่ใส่
หอมหอมครับหอม
เบิ่งเนี่ย
มามา มาเด้อมาเด้อ
อีจะข้าวนี่ก็ ป่งเด้
200 ล้านวิว
ป่งแล้ว ผู้พวกเขาก็ต้องซิม ซิมแล้วก็ ออกความคิดเห็นว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรขมป่ะ
จาง
จาง ไม่จำจืดจำเกลือเขาสั่ง บัดนี้ละเฮ้ยพี่น้องเฮาหมู่พวกเฮานี่ได้ซิมเด้ ต้องซิมทุกคนแล้วก็ สอบถามความคิดเห็นว่าเป็นอะไรนะ
เอา
แล้วบ่ได้กดต่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิมก่อนใจเย็นใจเย็นพอเวลาจัก5นาที
อย่าซิมซิมซิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อ ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
บ้า
มีตักตอนมานำบ่อยเอาตอนมานำหน่อยแม่
เลยเลยเตอร์ตัวไว้
หื
ซิมน้ำเนี่ย
เอาเร็วเร็วเร็วเอา
จางเข้ม
แซ่บ
แซ่บเอาพูดต่อไปต้องซิมกูคนเด้ ซิมกูคนเดียวนะ เอาเร็วเร็ว
เผ็ดจางเข้มนะพี่น้องครับ
เอาเลยโอ้ เอาเฮอซิเอาซิมก่อน้
โอ
อ๋อเป็นเลยเป็นเลย
ใส่ลูกต่อพร้อมตัวนี้
ไหมเอาซิมซิมซิม
อ้าวเฮ้อ
ขัวบ้างบ่เฮิรนขัวบ้างบ่
บ่มีบางมีแต่หน
โอ้มีแต่หนู
ู
นี่ผมมีทางรุ่นชาร์จเที่ยว
หนูใส่ต่อ หนูนั่งต่อ
โอ้คักแต่ว่า
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เที่ยวก็ได้
โอ้คัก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 
เป็นอะไรคักบ่ ห่วย
ผมลำลำ
มันก็จังขม
ออกไม่ได้เด้
ใส่ผักอันนั้นบ่
ยำต่อหวานยำถือต่อหวานมันหยังบัดนี้
บ่แม่นใส่ผักอันขมๆน่ะบ่ ผักอิหยังก่อน
มาแหงเขาซื้อมาแหง
ของแท้ของแท้
ซื้อมาหยังขมบ่
ขม
เอาเพื่อนเลยซิมมานะ
ได้ ผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มาซิมมาซิม
คนละซิมนี่
เอาซิม
มา
หัวหน้ามานี่เพื่อนเลยซิมได้บ่นี่ เป็นเลย
กลมกล่อมไหมท่านพ่อกลมกล่อม
เป็นเลย
ยาเนี่ยวะ
เลย
ยกไปเลยวะ
เกี่ยวงอนเกี่ยวหอม
เสื้อยอดมาละนำบ่อันนี้คือขม
ผมอำลำอยู่
เออ
หอมล้ำเข้าไป
โอเคเลย
เอามานี่เอามึงซิม
สุดยอดสุดยอด อ้าว
นะซิมซิม
เดี๋ยวปิดนะ
หัวหน้าพูดใส่ซิมเร็ว โอ้ซิมใส่กูโตกเลยบ่นี่
โอ้ชิมเลยครับอันนี้
มียกมัวท้อเว้ย ยกมัวท้อมัน นี่เลย
ไลฟ์สดได้ไหมเกลือได้ปะ
นี่เลย ยกมัวท้อเลยพี่น้องเอ้ยพูดนะเนี่ยไปดินกันกินนี่มัวละพันเลย ซิมหัวหน้าซิมซิมซิม
พี่น้องครับ
ซิม
ถ้า
หมอเราพันก็กล้าซื้อดิ
โอ้ยพันหนึ่งซื้อ
ซิมเดี๋ยวก่อนอย่างหมอ
พัด กลิ่นอายเข้ามานะครับแล้วก็หอมแล้วครับทีนี้ชิมเข้าไปนะรสชาติอ่ะ
ซิมเดี๋ยวก่อนอย่างหมอ เบิ่งกองแหน่
ได้กินหรอนะ ใช่หรอ เอามึงไม่กินหรอ
เป็นเลยเป็นเลยเป็นเลย
มาคิดแล้วมาคิดเหรอ
ตีขึ้นหน้าสิกดังเลยครับหอมครับผมหอมกลมกล่อม
อร่อย อร่อยลืมโลก
ครับผม
ครับมาหัวหน้า
นี่อร่อย
หัวหน้าสอ
สอนมา
สอสวัสดีมาเร็วเร็วเร็ว มือเวลาก่อนเด้
เมนูสุขภาพเมนูอายุวัฒนะเลยครับอร่อยครับผม
เมนูสุดยอด
ได้
หม้อนี้1,000เลยพี่น้อง
หม้อนี่พันกว่า
หม้อนึงมา1,000เลย
ไอ้เอ้ย
เออ
เอา
เอาสิเบิ้งไปเลย
เมนูนี่พันกว่ามันได้ดี
เสียเบ้า
เออ
อ๋อดิ
พันกล้วยหลีได้เชียว
ต้อนพ่อไปเลย
ฮะ
เข้าไปห้อนหนองบัวท่อนะไป
ว่า
หมดแล้ว
รายการน้ำมันนี่พันกว่าหมดเลย
หม้อละพันพี่น้อง
แม่น
โอ้หนูนั่งต่อ
หอมหอมกระแซบเลย
เอาซิมไปเลย คักบ่ พี่พ่อไปเลย
ดึงหูก็ไม่ออก
ภาษาข้าวะอะแฮม
เฮ้ยแฮม
อาจารย์
บ้าวดมเลยซิมเบิ่งพี่น้อง
อีพอเขา
แต่ว่ามาเลย
แฮมแต่มันแซบ
ว่า
มาพี่น้อง
นายเอาโบ่งอยู่หันเสื้อถ้วยมาเนี่ย
มันยังสิ
เอ
สดอย่างเดียว
อ บังเนียนแล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้องเอา
จริงๆหันจริง
มากินข้าวน้ำทีมงานบ่าวดมลูกดกได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่เด้อตะเลซ้าย .com ครับพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวพี่น้องเข้ามากินน้ำเดียวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พอเด้ ได้พอตัวเด้
น่าไปทดน้ำมาอยู่
โอ้โหน่าสดขึ้นมาบ่
โทรมาแน่
ทั่วแล้วบอก
โทรแน่
ลุงสด
เพื่อนนี่
ลุงสดไปรับวัคซีนโตเมื่อนี้เมาแล้วพอไม่ไปรับเพื่อลุงสดไปรับลูกกู
แน่นี่ พอลามก็โทรหามันอยู่อาบน้ำก่อนมันว่าท่านนั่นนี่
มากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องมื้อนี้
มาเลย ไปกิน กินข้าวเลยนะ
ใกล้ตอบแล้วปัด
กินข้าวน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เฮ้ยพี่น้องเฮาอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ
เสือบ่าวเจ้าที่เขาไว้
ขอตัวกินข้าวก่อน เพราะว่าเยอะแล้ว เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สวัสดีครับ
เที่ยงพอดีเนาะ
เที่ยงพอดี เที่ยงพอดี
กูจะกินข้าวเช้าอยู่สู่เที่ยงล่ะ
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงนะ ข้าวเช้า
เนี่ย อยู่เฮามาเฟื่องเฮานี่ หมู่ไปเฮือน ขี้เหยื่ออ่อน หมู่เห็นพระอ่อนเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าอยู่ดีๆ เนี่ย หมู่เอาเบอร์ไม้ไปถมแล้ว
กำลังแซ่บพี่น้อง
แม่น แล้วมันเกิดฮ้อนขึ้นมาเนี่ย
โคนางตัวเสื้อหนูพุกพี่น้อง
มันไม่สมดุลกัน เพราะฉะนั้น
แซ่บคู่คนพี่น้องเอ้ย
รีบอร์ดทูธนี่ รีบอร์ดทูธก็คือ เว้นช่องว่างให้มีช่องระบายอากาศ
เหมือนนี่นักวิชาการ
หมู่ต้องเอาไม้ไผ่หรือว่า
นักวิชาการครับ
หรือว่าตัด